โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมาอะไรนะคุณเอฟ
เล่นไหมครับเพื่อน
นะครับ มาเราจะไปเล่นกันเลย คุณเอฟกดเข้าไปในไมค์ครับหรือยังครับ
เสร็จแล้วครับ
นะครับ เราจะมาเล่นกัน
ดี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 เฮ้ครับ
นะครับ
ปาเดอร์ฟักแมน
ก็เราจะมาเซิร์ฟเอาเซิร์ฟใครดีครับ
เซิร์ฟพี่นี่เองครับ
ครับ เอาเลยครับ เซิร์ฟคุณเลยนะครับ มาหรือยังครับ
เริ่มแมปกระโดดเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวผมจะลอง นะครับ ก็คุณเอฟกำลังเข้าไปนะครับ
เข้าไปแล้วครับ
ก็เข้าไปหรือยังครับคุณเอฟ ทำไมหาชุดเกาะเท่เทวะ โอ้ยเซิร์ฟคุณมาแล้วครับ ก็ขอ2 sub ก่อนนะครับ เดี๋ยว
เธอทำเนี่ยจริงเธอทำได้ไหมเดี๋ยวที่ไม่เห็นตัว
ผมก็ไม่รู้ เดี๋ยวผมขอทำให้คุณเอฟก่อนนะครับ
คุณเอฟ ดูฟ้าเก่งไหมครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วย แล้วผมก็จะเกือบเข้าได้แล้วนะครับ
ดูฟ้าเนี่ยเอาชุดก๊อตตรงนี้เถอะ
รู้แล้ว
อุ้ยไอ้โกลิมมันมาได้ไงวะ ยูฟ้าเธอก็เปิดไม่ได้ดิ
นานเถอะวะ เฮ้ย ทำไมผมเล่นไม่ได้กันครับ
เซิร์ฟใหม่ก็ได้นะครับ
เซิร์ฟที่ผมไม่ได้นะครับ
เซิร์ฟใหม่ก็ได้นะคะ
นะครับ
เดี๋ยว
คุณเอฟออกหรือยังครับทำไมผมยังเห็นเซิร์ฟคุณอยู่เลย
ควาย
เซิร์ฟอะไรครับ ควายเหรอครับ
มีจริงเมื่อกี้เขาตั้งชื่อว่าควาย9999
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อผมก่อนนะครับ ชื่อรายการผมนะครับ ชื่อ N M เนี่ย อะไรวะเนี่ย ครับ กดโปรโมทเซิร์ฟไปเลยนะครับ เนี่ยครับคุณเอฟเข้ามาหรือยังครับ
เฮ้ยเธอเปลี่ยนให้ดึงเขาเธอที่ได้รู้เธอเปลี่ยนเป็นเนี่ย
นะครับ แล้วก็จะ เข้าเซิร์ฟคุณเอฟ
เธอทำให้ดึงดูตรงไหน
เลยนะ
เธอเปลี่ยนชื่อให้ดึง เปลี่ยนตรงไหน ตอนแรกต้องกดตรงนี้
เขาไม่รู้เด็กของเอฟมันเปลี่ยนได้มั้ย เปลี่ยนไม่ได้ ครับผมก็เข้ามาแล้วนะครับคุณเอฟ โอ้โอ้
ครับ
นี่ครับคุณเอฟนะครับ เอ้ยทำไมเขาตีเอฟได้วะ ไอ้เย่ไอ้เย่ เดี๋ยวครับทำไมผมมวยได้อย่างนี้ครับ คุณเอฟครับ โอ้ยผมตีคุณเอฟไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้บ้านใครครับ
วันปันกำลังสั่งครับ
อันนี้ปันสั่งเองเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ย อ้าวทำไมระบบมันค้างอย่างนี้ก็ครับ โอ้โหคุณอีฟ ไงคุณหายไปไหนกันเนี่ย
เธอนั่งเขาประตูค่ะ เธอต้องเปิดประตู
เฮ้ย แหลก เฮ้ยอีฟออกเนี่ย โอ้ เน็ตหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวผมขอไอ้เปิดเน็ตก่อนนะครับ เอาเซิร์ฟผม ไหมครับ โอ้ผมก็เชื่อมต่อเสร็จ
แล้วครับ
นะผมจะเข้าไปเล่น
นี่ไง ไฟฟ้า
ไม่ใช่เซิร์ฟผมครับ ผมขอสร้างเซิร์ฟก่อนนะครับ เอาโหมดอะไรดี
ไฟครับ
มีชีวิตวะครับ
ครับ
ผมจะให้คุณเอฟเอื้อนเซิร์ฟผมนะครับ เราไปนั่งตรงนี้ดีกว่า นับกดเพนไปเลยนะ เราจะสนุกกับเกมใหม่ครับนะครับ ตื้อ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 คุณเอฟเห็นเซิร์ฟผมหรือยังครับ
ดาวครับยังครับ ยังเลย ดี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 
โอ้มันเข้ามาแล้วนะครับ โอ้ เกิดอยู่บนต้นไม้
ผมกำลังเข้าไปครับ
เห็นเข้าไปได้ไหมครับเฮ้ย เดี๋ยวผมจะรอคุณเอฟอยู่ตรงนี้นะครับตรงดินนะครับ โอ้ยแหลกแหลกแหลกสัตว์เอ้ย เข้าได้ไหมครับ
เข้าไม่ได้ครับ ตอนที่เข้าไปมันเสียโอเค กำลังหายโอเคครับ
คุณมานั่งตรงนี้สิครับเน็ตแรงนะครับ 100% อ๋อแหลกแหลกแหลกอีก เข้ามาแล้วครับโคตรแหลกเลย โอ้ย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 นู่นนะครับคุณเอฟอยู่บนต้นไม้นู่นนะ ผมอยู่ตรงนี้ครับ เราไปตัดไม้กันเถอะครับ
กลับไป
รู้จักไม้รู้จักไม้ไงควาย แล้วเราไปตัดไม้กันเถอะ คุณเอ๋ทำไมอยู่เฉยอย่างนี้เรา คุณหายไปไหน คุณหายไปไหนโว้ย
ดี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 
เดีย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 ดี คุณเอฟก่อนนะ คุณเอฟผมได้เน็ตแล้วนะครับคุณได้เน็ตหรือยังครับ
ยังเล็ก
เดี๋ยวผมจะตัดดินคอยนะครับ ถ้าคุณเอฟเข้ามานี่เดี๋ยวผมจะเชื่อมแม่งเป็นอย่างดีเลยไอ้สัตว์
เนี่ย
เชื่อมต่อเน็ตหรือยังครับผมเชื่อมต่อแล้ว
ดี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 
ผม โอ้โห นะครับ เราจะขุดดินเล่นนะครับ โอ๊ยโอ๊ยรอคุณเอฟเข้ามานะครับ คุณเอฟครับเข้ามาหรือยังครับ ทำไมมัน <laughs> มืดอย่างนี้ล่ะครับ งอนะครับ คุณเอฟแบบหน้าจอมืดนะครับ เอา ตืดตืดตืดดูก่อนนะครับ
ตืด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 
อย่าพูดมึงเองนะ เฮ้ยคุณเอฟทำไมเข้ามาไม่ได้วะ ลองมาอีกครั้งดิ
ไม่นั่งบ้านพี่เจ๊ นั่งบนไหนเอาไหม
เน็ตหลุดอีกแล้ว
แล้วทำไมเข้ามาได้เนาะ ดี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 
เอาอยู่ โอ้ย
ค่ะ ค่ะดู
เอฟครับเห็นเซิร์ฟผมหรือยังครับ
ยัง
กดเข้าไปเลยครับเห็นเซิร์ฟหรือยังครับ
เห็นแล้วครับสเก็ตทีวีใช่ไหม
ไม่ใช่สเก็ตทีวีครับ โอ้
พี่แบ๊กนะ
โอ้โหคุณเข้ามาแล้วโคตรไวเลยสัตว์ ไปตัดไม้ละรู้จักไม้ไหมไอสัตว์ โอ้ยดำปีปี มาตรงนี้สิครับคุณเอฟผมจะพาไปท่องเที่ยว โอ้ดินผมเหมือน โอ้ โคตรสนุกเลย เอาดินมาสิครับก็ต่อลงไปนะครับตึ๊ดตึ๊ด แต่โอ๊ย ผมก็จะขอตัดดินก่อนนะครับ
มันกำลังร้องเพลงดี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 
ดีเดียกดเดียเดีย อะไร อ้าว What the fuck
จะตัดอ้อยกันเลยครับ
ไอ้มันไม่มีอยู่ในโลกนะครับ รู้จักไหมอ้อยไอ้สัตว์
มันคืออ้อยอะไร มันคืออะไรล่ะ
มันก็คืออ้อยสิครับ เออ เอ้ยอึ๊บ เฮ้ย ทำไมเขาตีเอฟที่บินไม่กดวะ เฮ้ย เฮ้ย เน่นี่เน่ ผมก็จะไม่เล่นไมค์ครับนะครับ นะครับ ก็ สนุกกันพอหรือยังครับ ก็สำหรับวันนี้